สวัสดีครับเพื่อนชาว YouTube และ Facebook ทุกท่านครับ วันนี้ผมอำพร พาเจริญมีรถ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี มานำเสนอหนึ่งคันครับ ตัวนี้เป็น แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี มีใบมีดด้านหน้า แล้วก็มีผานหกใบยี่สิบสองด้านหลังนะครับนะ ตัวนี้ราคาไม่แพงครับ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาทครับ สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาทยังต่อรองได้ส่งฟรีให้ สามร้อย กิโลแรกครับ มีค่าแนะนำให้ ห้าพัน บาทนะครับนะคันนี้ครับ มาดูสะดือหลังครับ สะดือหลังก็ไม่มีรอยปั่นเลยนะครับตัวนี้ครับ ยางหน้า อ่าล้นๆหน่อยเดี๋ยวผมเปลี่ยนยางใหม่ให้นะครับ ราคานี้ครับ ยางหลังก็พอได้ครับนี่ครับ สนใจก็อย่าลืมโทรมาคุยกันได้ครับ ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรกินข้าวกินปลาก่อนแล้วกลับบ้านนะ สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาท แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี เบอร์โทรก็ ศูนย์แปดหนึ่งสามหกห้าห้าเก้าเก้าเจ็ด ครับ ศูนย์แปดหนึ่งหกศูนย์ห้าสองสามเจ็ด ร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์ที่เก่าครับ เรามีรถให้เลือกมากกว่า สองร้อยห้าสิบ คันสตาร์ทแล้วขับดูครับ ครับติดง่ายครับ หน้าไวครับ ด้านหลังก็ไวครับไปเลยตัวนี้เป็นเกียร์ shuttle นะครับ shuttle สี่ล้อนะครับนะ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี ปีห้าแปดนะครับ ไม่ห้าแปดก็ห้าเจ็ดนะสองสองปีนี่นะครับรุ่น เอส พี แค่สองปีนะครับ วิ่งดีไม่มีหอนครับยาวไป โอเค อ๋อทริปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับพอ